โครงการปรับปรุงแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Entrepreneurship Education หมวดรายวิชาศึกษาทั่วไปหรือ GenEd สถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก โดยการสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรืออว.โครงการปรับปรุงแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Entrepreneurship Education เกิดจากความพร้อมและศักยภาพของโครงสร้างองค์กร สถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้สำนักวิจัยและนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์วิชาศึกษาทั่วไป มุ่งเป้าพัฒนาแพลตฟอร์มและหลักสูตร Entrepreneurship Education เพื่อพัฒนาความเป็นเลิศและศักยภาพของมหาวิทยาลัย ในด้านการผลิตบัณฑิตที่มีสมรรถนะสูง ทางการเป็นผู้ประกอบการ และสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม ส่งเสริมบ่มเพาะธุรกิจผ่านแนวคิด Active Learning และการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างโอกาสในการจัดตั้งหน่วยธุรกิจของมหาวิทยาลัย เพิ่มรายได้และความยั่งยืนในอนาคต ปักหมุดรองรับการเรียนรู้ด้านผู้ประกอบการ ตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรม นักศึกษามีโอกาสพัฒนาธุรกิจ ขอทุนสนับสนุนได้จริง และสร้างเครือข่ายระหว่างมหาวิทยาลัย ภาครัฐ และภาคเอกชน ตามกรอบงบประมาณ 2 ล้านบาท ในระยะเวลาดำเนินการ 10 เดือน โดยกำหนดลำดับการดำเนินงานตามแผนประกอบด้วย ปรับปรุงและพัฒนาแพลตฟอร์ม ปรับปรุงหลักสูตรการเป็นผู้ประกอบการ พัฒนาเครื่องมือและสื่อการสอน โปรโมทและประชาสัมพันธ์แพลตฟอร์มเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ใช้แพลตฟอร์มในการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเป้าหมาย นักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจ ประเมินผลประสิทธิภาพและการเรียนรู้ของการใช้งานแพลตฟอร์ม สรุปหารือเพื่อปรับปรุง พัฒนาแพลตฟอร์มสู่การต่อยอดในอนาคต เดินหน้าพัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ Gen 1 ได้สำเร็จในชื่อ 3L Learning รองรับ 6 ภาษาใช้งานง่าย มีความหลากหลาย ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมาย Entrepreneurship Education เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง จัดกิจกรรมปรับปรุงรายวิชากลุ่มวิชาทักษะการเป็นผู้ประกอบการครั้งที่ 1 เพื่อ Upskill Reskill และ New Skill อาจารย์ผู้สอน Entrepreneurship Education ด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การออกแบบผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับรายวิชา Course Learning Outcome การจัดการเรียนการสอนเชิงรุกหรือ Active Learning และเรียนรู้หลักเกณฑ์ความสำคัญของรายวิชา Gen 1 รวมทั้งฝึกปฏิบัติการออกแบบเนื้อหารายวิชา Gen 1 โดยทีมวิทยากรมืออาชีพ ติดอาวุธเพิ่มสมรรถนะให้กับอาจารย์ผู้สอน Entrepreneurship Education กับกิจกรรมปรับปรุงรายวิชากลุ่มวิชาทักษะการเป็นผู้ประกอบการครั้งที่ 2 พัฒนาอาจารย์ผู้สอนฝึกการเขียน CLO และ PLO รวมทั้งการสร้างสื่อการสอนด้วย AI ผลสัมฤทธิ์เชิงประจักษ์จากความร่วมมือและศักยภาพของอาจารย์ผู้สอน สร้างรายวิชาทางด้านผู้ประกอบการในหลักสูตรศึกษาทั่วไป เพิ่มขึ้นจาก 10 รายวิชาเป็น 34 รายวิชาได้สำเร็จ ตอบโจทย์การเรียนรู้ที่หลากหลายของ Entrepreneurship Education ในแพลตฟอร์ม 3L Learning ได้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย เดินหน้าพัฒนาสื่อการสอนเครื่องมือการวัดและประเมินผลสำหรับผู้สอนบนแพลตฟอร์ม 3L Learning สนับสนุนคุณภาพของการจัดทำสื่อการสอนให้มีความทันสมัย ตอบโจทย์ผู้เรียนยุคใหม่ และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น จัดกิจกรรมการใช้แพลตฟอร์ม Gen 8 รุ่นที่ 1 สำหรับอาจารย์ผู้สอนเพื่อเรียนรู้การใช้งานระบบ DL Amuto หรือ 3L Learning อธิบายฟีเจอร์ฟังก์ชัน รวมถึงการใช้งาน การอัปโหลด การจัดระเบียบเนื้อหาต่างๆ รวมถึงบทเรียน การตั้งข้อสอบ การให้คะแนน และประเมินผลสำหรับนักศึกษา ให้ตอบโจทย์ตรงจุด และใช้งานแพลตฟอร์ม 3L Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สร้างการรับรู้และการเข้าถึงการใช้งานแพลตฟอร์ม Gen 8 3L Learning ด้วยการประชาสัมพันธ์เชิงรุก ผ่านสื่อออนไลน์ Facebook YouTube Instagram และ TikTok ตอบโจทย์ตรงจุดสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการเรียนรู้เป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่มืออาชีพ ลงพื้นที่จัดกิจกรรมการใช้งานแพลตฟอร์ม Gen 8 ครั้งที่ 2 สำหรับผู้เรียนให้แก่นักศึกษาจาก 4 เขตพื้นที่และวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ตั้งเป้ากลุ่มเป้าหมาย 250 คน เพื่อให้เข้าถึงเข้าใจสามารถใช้งานระบบ 3L Learning ในการเรียนรู้ Entrepreneurship Education ได้อย่างมีประสิทธิผลตรงตามเป้าหมายเป็นสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยสถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมบรรลุผลมีกลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและบุคคลภายนอกให้ความสนใจเข้าร่วมใช้งานจำนวนทั้งสิ้น 291 คน ต่อยอดความสำเร็จจากแพลตฟอร์ม 3L Learning Entrepreneurship Education กับกิจกรรมการประเมินผลผู้เรียนและระบบแพลตฟอร์ม Gen 8 อบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรผู้ประกอบการมือใหม่ กระบวนการหมักสู่การสร้างแบรนด์ธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ Craft Tech Create เป็นเงิน การท่องเที่ยวแคมปิ้ง และการเป็นผู้ประกอบการลานกางเต็นท์ เจาะลึกสื่อทรงพลัง และธุรกิจสัตว์เลี้ยง 5 หลักสูตร 5 วิชาสำหรับผู้ประกอบการมือใหม่ ผ่านแพลตฟอร์ม 3L Learning สู่การลงมือปฏิบัติแบบ Active Learning แลกเปลี่ยนเรียนรู้ลงมือปฏิบัติ Hands on จนเกิดแผนธุรกิจใหม่จากการฝึกอบรมจำนวนทั้งสิ้น 104 แผน เป็นแผนธุรกิจที่ผ่านการประเมินจากผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก 15 แผน ด้วยการจัดกิจกรรมประกวดแผนธุรกิจจากน้องนักศึกษา 15 ทีม ภายในสังกัดคณะของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกจาก 4 เขตพื้นที่และวิทยาเขต กิจกรรมประกอบด้วยการเสริมทัพความมั่นใจกับเทคนิคการเขียนแผน Business Model Canvas เทคนิคการถ่ายภาพและการถ่ายคลิปวิดีโอสำหรับโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ประกอบการมือใหม่ ก่อนลงชิงชัยนำเสนอแผนธุรกิจ โดยได้รับเกียรติจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตธนาคารออมสินจังหวัดจันทบุรี และกลุ่ม Young Entrepreneur Chamber Commerce จันทบุรี 15 แผนธุรกิจที่ผ่านการประเมินคุณภาพ อีกหนึ่งกิจกรรมในการเปิดเวทีสร้างโอกาส เพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้นอกห้องเรียนแบบ Active Learning สำหรับนักศึกษา จากการเรียนรู้แพลตฟอร์ม 3L Learning Entrepreneurship Education สู่การก้าวเป็นผู้ประกอบการมืออาชีพในอนาคต ปิดท้ายกับกิจกรรมการประเมินผลสรุปผลและประชุมหารือเพื่อหาแนวทางแก้ไข รวมทั้งพัฒนาระบบ 3L Learning Gen 1 Entrepreneurship Education สู่การนำไปปรับใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไป ผลสัมฤทธิ์การพัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Gen 1 กับการพัฒนา 24 หลักสูตรผู้ประกอบการ และ 291 คนสำหรับผู้ใช้งาน Kick Off นำร่อง 5 รายวิชาสำหรับสร้างผู้ประกอบการจากแพลตฟอร์ม Entrepreneurship Education คุ้มค่ากับการลงทุนงบประมาณ 2 ล้านบาทในโครงการเพื่อสังคมจากผลการวิเคราะห์ SROI กับการลงทุน 1 บาทต่อมูลค่าทางสังคม เท่ากับ 6.26 บาท ตอบโจทย์ผลกระทบทางสังคมในการสร้างผู้เรียนที่มีทักษะวิชาชีพทางด้านผู้ประกอบการจำนวน 291 คน เกิดแผนธุรกิจจำนวน 104 แผนที่สนับสนุนการเติบโตของธุรกิจผู้ประกอบการในอนาคต และ 15 แผนธุรกิจที่ได้รับการประเมินคุณภาพ ต่อยอดนำไปสู่การสนับสนุนสตาร์ทอัพต่อไป สอดคล้องเชื่อมโยงกับแผนพลิกโฉมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกประจำปีงบประมาณ 2566 ถึง 2570 ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาความเป็นเลิศด้านการศึกษาและการวิจัยในกระบวนทัศน์ใหม่ และยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาความเป็นเลิศเพื่อปรับเปลี่ยนระบบนิเวศ สู่แพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่เน้นฝึกทักษะการปฏิบัติ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต 3L Learning แพลตฟอร์ม Gen 8 จากโครงการปรับปรุงแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Entrepreneurship Education โดยสถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยการสนับสนุนจากอว อีกหนึ่งก้าวแห่งความสำเร็จในการสร้างระบบนิเวศการเป็นผู้ประกอบการ ที่สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตตามแนวคิด Lifelong Learning ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก
สิ่งที่ทำให้รู้สึกชอบคือ เราสามารถเริ่มต้นได้แม้เราไม่มีพื้นฐานมาก่อน และแพลตฟอร์มนี้ยังมีเนื้อหาครอบคลุมทุกอย่างที่เราต้องการ
สามารถจัดหาเวลาเรียนได้เอง สามารถเรียนที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าที่บ้าน ตอนนี้เราสามารถเรียนรู้ทักษะที่จะสามารถนำไปใช้ได้จริงในอนาคต
มีการสอนที่เข้าใจง่าย มีการยกตัวอย่างจริง สามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีค่ะ ตอนนี้ดิฉันได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้น และมั่นใจมากขึ้น ในการนำไปปรับใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีค่ะ